เกิดอะไรขึ้นเมื่อครูจูนี่พูดกับบอสบิ๊กแบบนี้ ชาวเน็ต FC แห่คอมเมนต์ไม่สมควรหรือทำแบบนี้มันจะเสียระบบหรือเปล่า ล่าสุดค่ะพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นกับครูจูนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ หลังจากนั้นนะคะพี่น้อง เราได้มาแถลงการให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะค่ะเนาะว่าเราเว้ากับบอสแบบนี้นะคะพี่น้อง หลังจากลงคลิปแล้วนะคะ หลายเพจนะคะก็ได้เอามาลงกันเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเพจแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปนำเด้อค่ะเด้อมาฟังคลิปบางช่วงบางตอน ก่อนสิมาฟังคอมเมนต์ของ FC ค่ะ ว่าครูจูนี่นั่นเพิ่นเว้าหยังแหน่กับบอสบิ๊กแล้ว FC ชาวเน็ตถึงแห่มาคอมเมนต์บอกว่าบ่สมควรเด้อเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่นมันสิเสียระบบหรือเปล่าเกิดอิหยังขึ้นไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนพร้อมกันค่ะพี่น้อง
ก็สิเข้าประเด็นเลยเนาะพี่น้อง พองานมันห่างปุ๊บ หนูก็เลยไปปรึกษาบอสว่า บอสคะ งานวงเฮามีจักงานค่ะ บอสก็ตึ๊ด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 มาให้เบิ่ง ปรึกษาผู้จัดการโบสว่า อ่า หนูสามารถรับงานเองได้บ่ มีพี่ๆเพิ่นโทรมา และเพิ่นอยากได้จูนี่แก้วน้ำอูน แล้วทีนี้ หนูก็ปรึกษาผู้จัดการโบสไปแล้ว แล้วก็เลยลองปรึกษาบอสเบิ่ง ก็เลยปรึกษาบอสว่า บอส บางครั้งอ่ะ คนอาจสิคิดว่าคันคันอยากจ้างคันอยากจ้างหมอลำซิ่งของค่ายโตเกียวนี่ ต้องจ้างเป็นวงใหญ่อลังการมากกำลังทรัพย์ของแม่แม่ อันนี้บ่ได้ว่าเด้อค่ะ ห่าลางเที่ยเพิ่นก็อยากได้แค่ว่า เอาหมอลำซิ่งมาพอม่วน แต่ว่าอยากได้ค่ายโตเกียวมาจั่งซี้นะ หนูก็เลยว่า บอสเราปรับเปลี่ยนได้ไหม หนูขอรับงานเองได้ไหม แต่ว่าในกรณีที่รับงานเองนี่ จูนนี่จะแจกแจงรายรับรายจ่ายทั้งหมดให้บอสทราบ ว่าจูนนี่รับงานมาเท่าใด แล้วก็ตามสัญญาเลยค่ะ จูนนี่สิเฮ็ดตามสัญญาเลยก็คือว่ารับงานมาปุ๊บก็หักเข้าบริษัทตามสัญญา หักเปอร์เซ็นต์เข้าบริษัทตามสัญญา เพราะว่าเฮาได้ใช้นามสกุลโตเกียวแล้ว ได้มี เอฟ ซี แล้ว รู้จักพี่น้อง พี่น้องรู้จักจูนนี่แล้ว จูนนี่ก็เลยขอบอสว่า หนูขอรับงานเองได้ไหมคะ แบบว่ารับงานไปลำซิ่งเองได้บ่ คือแบบว่าเอาราคาที่จับต้องได้ พ่อแม่พี่น้องสามารถจ้างได้ แบบว่าคุยกันถือข้อกัน จูนนี่ไปไหว บริษัทไปไหว พี่น้องไปไหว แบบนี้ได้บ่ค่ะ ก็เลยบอกกับบอส บอสก็เลยว่า ได้ ได้เลย ผู้จูนนี่สะดวกแบบใดเอาแบบนั้นเลย เบิ่งดูพี่น้องเราบอกกับหนูนะ <laughs> แบบว่า ครูจูนี่สะดวกแบบใดครูจูนี่เอาแบบนั้นเลยครับ เพราะว่าเอาที่เรารอด เอาที่เราอยู่ได้ พี่น้องบางคนเพิ่นก็อยาก อยากเห็นอยากเบิ่งแต่ว่า บางคนก็สิว่าว่า อยากเอามาลำบุญแจกข้าวอยู่ แต่ว่า เฮ็ดบุญก็ แม่ผัดมีงบเท่านี้แหมจั่งซี้นะ แต่ว่าแม่ผัดอยากฟังครูจูนลำ จั่งซี้นะ พี่น้อง
เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องได้ฟังคลิปครูจูนี่จนจบแล้วนะคะเนาะคือครูจูนี่นี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ไปปรึกษาบอสค่ะว่าบอสตอนนี้แม่ๆน่ะเพิ่นอยากจ้างเนาะค่ะเนาะอันครูจูนี่กับน้ำอูนได้บ่บ่ได้จ้างเบิดค่ายโตเกียวมิวสิกเด้เพราะว่างบเพิ่นน้อยอยากได้เป็นหมอลำซิ่งน้อยๆว่าซั่นค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าชาวเน็ต เอฟ ซี ก็แห่มาคอมเมนต์ล่ะค่ะพี่น้องบอกว่าบ่สมควรทำแบบนี้มันจะเสียระบบหรือเปล่า ดูเหมือนมาทำเอาแสงจากโตเกียวแค่นั้นค่ะ ถ้าข้อยเป็นบอสข้อยก็ปล่อยค่ะ ถ้าค่ายมีงานจุนนี่ก็จะไม่ว่างอีกละคนหนึ่งว่าซั่นเสียงก็หมดไปค่ะ เหมือนไม่ให้เกียรติทางค่ายค่ะว่าซั่นชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ บางคนก็ว่าอย่าทำเลยค่ะ ถึงบอสจะอนุญาตก็จริง ถ้าคุณไปรับงานแบบนี้ระยะยาว คุณจะมารับงานใหญ่ต่อที่โตเกียวยังไง ค่ายโปรโมทเพลงให้แต่งเพลงให้ จะยังอยากมารับงานส่วนตัวอีก ถ้าคิวงานมันซ้อนกันล่ะคะ ไม่เห็นมีใครที่ไหนเขาทำกัน ถ้าคนอื่นในวงเขาทำบ้าง บอสจะแย่นะคะ คิดถึงใจบอสด้วยค่ะ เหมือนเข้ามาหาแสงจากค่ายแล้วก็ปล่อย ทำอย่างนี้วันหลังเกิดปัญหาแน่นอน เวลารับงานซ้อนว่าสันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ ต่างคนก็บอกว่าบวกหนึ่งบวกหนึ่งว่าสันค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็บอกว่า มันจะเสียระบบบริษัทหรือเปล่าถ้ารับเอง ถึงจะแบ่งเปอร์กับทางบริษัท ถ้าจะรับงานแยกหรือรับเชิญ รับได้แต่ควรจะให้เขาติดต่อทางค่ายดีกว่า ราคาควรจะเป็นไปตามมาตรฐานที่ทางค่ายตั้งไว้ จะถูกบ้างแพงบ้างตามเจ้าภาพ ขอ ควรรับงานผ่านทางค่ายดีที่สุด ทางค่ายจะได้จัดแจงคิวถูก จะได้ไม่เสียระบบ ถ้าคนอื่นทำตามบ้าง คนจ้างงานจะงงละทีนี้ บางคนก็บอกว่ามารยาทก็บอกให้ติดต่อทางบริษัทก็จบแล้วเด้อว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพราะว่าความคิดเห็นของหลายๆคนนะคะเนาะเพิ่นก็บอกว่าน่าจะเสนอให้ติดต่องานผ่านโตเกียว แต่เจ้าภาพเสนอขอเอาแต่ครูจูนี่กับน้ำอูนในราคาย่อมเยา ถ้าครูรับงานเองระยะยาวเจ้าภาพจะงงว่าควรคุยกับใครระหว่างค่ายกับครูโดยตรงแม้ว่าตอนนี้บอสจะอนุญาตก็ตามนะคะเนาะ บางคนก็บอกว่ามันบ่ดีเด้อค่ะเด้อให้เกียรติน้องบิ๊กแน่ว่าซั่นถึงแม้ว่าเขาจะเอ่ยว่าได้ก็ตามว่าซั่นเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้เกียรติค่าย เพราะว่าชาวเน็ต FC หลายๆคนนะคะเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงในเรื่องว่าสิรับงานซ้อนกันหรือเปล่ามารับเองแบบนี้เพื่อว่าทางค่ายรับงานแบบทั้งวงครูจูนี่จะว่างเหรอจั่งซี้นะคะเนาะเป็นจั่งใดแล้วเพิ่นก็อยากให้ผ่านผู้จัดการบ่อยากให้ครูจูนี่มารับเองเด้อบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะเนาะบอกว่าคุณครูเลาอาจสิมองในแง่พ่อแม่ FC มีงบน้อยจ้าว่าซั่นอีกอย่างแบบบ้านๆต้องการวงหมอลำวงเล็กๆพอม่วนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะมีเหตุผลเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะบางคนก็บอกว่าอั่นคุณครูก็บ่สมควรรับเด้อให้ผ่านค่ายว่าซั่นแต่บางคนก็บอกว่าแต่สำหรับพี่ฟังแล้วก็โอเคนะแต่คนอื่นอาจจะไม่โอเคว่าซั่นค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะทางครูจุนนี่ก็เลยได้มาเว้ามาอธิบายสู่พี่น้องชาวเน็ต FC ได้ฟังกันเด้อว่าแม่แม่ FC เพิ่นก็อยากจ้างงานนะคะเนาะเอาคุณครูจุนนี่กับครูน้ำอุ่นว่าซั่นค่ะพี่น้องสองคนเพราะว่างบเพิ่นน้อยบอสบิ๊กสิอนุญาตบ่ถ้าสิรับงานแบบนี้ทางบอสบิ๊กเพิ่นก็อนุญาตว่าซั่นค่ะพี่น้องก็เลยได้มาลงคลิปเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องมีความคิดเห็นหรือคอมเมนต์อะไรนะคะเกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาฟังได้เด้อพี่น้องเด้อสู่กันฟังได้นะคะเนาะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปมาจนจบนำกันนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำแน่ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อุ้มก็เอามาอัปเดตสู่พี่น้องได้ฟังซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีค่ะ